ช่วงนี้เป็นหวัด หยกก็เป็นหวัด นกก็มีโอกาสเป็นหวัดเหมือนกันนะคะใครที่มีนกที่กำลังเป็นหวัดนะคะมีจามมีน้ำมูกขี้ขาวขี้เขียวนะคะ ให้ตัวนี้ไว้ Enro สิบห้านะคะคู่กับตัวยาปฏิชีวนะคู่กันให้ไปได้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นวิตามินนะคะช่วยทำให้เขาสู้กับอาการป่วยได้ดีขึ้นส่วน Enro สิบห้าเนี่ยเป็นยาปฏิชีวนะนะคะที่ขาวที่เขียวจามมีน้ำมูก นะคะให้ตัวนี้ได้เลยให้ต่อเนื่องกันได้แค่ ห้าถึงเจ็ด วันเท่านั้นนะคะถ้าสมมุติภายใน ห้าถึงเจ็ด วันนะคะนกอาการไม่ดีขึ้นยังจามมีน้ำมูกซึมกินอาหารได้น้อยนะคะขนพองปีกตกให้นำไปพบแพทย์ได้เลยส่วนอันนี้เป็นยาเบื้องต้นนะคะที่หยกให้เวลาน้องมีอาการขี้ขาวขี้เขียวจามมีน้ำมูกนะคะนี่ให้สองตัวนี้ควบคู่กันได้เลยหยกปักตะกร้าไว้แล้วนะคะใครที่อยากมียาสามัญประจำบ้านของนกติดตัวนะคะซื้อสองตัวนี้ติดไว้ ช่วยนกได้เยอะเลยค่ะ